สวัสดีครับ อ่ะ มามื้อนี้ เดี๋ยว พาไปอัปเดตบ้านครับ ล้างน้ำก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราเดี๋ยวเรามาซ่อมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาหินเอาน้ำมาลงตรงที่ นี่ครับ ดินมันสุดลง มันหยุบตัวนิดนึง นะ เดี๋ยวเราจะเอาหิน มันเหลือนิดนึงจากตรงนั้น มาลงตรงนี้ นี่ครับ แคมนะ เสร็จเรียบร้อยเลย ช่างเขาไปอยู่เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ส่วน บ้านตากผ้า บ้านตากผ้าเก็บของนี่ก็มุงเรียบร้อยเลยครับ อันนี้บ้านพักของผมครับ ก็ มุงเรียบร้อยแล้วก็ เอ ขึ้นฝาเรียบร้อยเลย เหลืออีก นิดนึงครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับ นี่หน้าต่าง อืม นี่นะครับ เอออันนี้จะเป็น จะเป็นแนวถนนนะครับ ผมจะอยู่ ใกล้ตรงแนวถนน อันนี้ก็จะมีแต่หินนะครับ เดี๋ยวทำบ้าน อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ เกลี่ยทำความสะอาดตรงนี้ ทำความสะอาดตรงแนวหินนี่ ให้มันเรียบ ไอ้ส่วน ส่วนต้นตรงต้นไม้ต้นพยุงนี่ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาด ให้เป็นที่นั่งเล่นนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผูกเป แล้วจะมีแค่มาวาง มาวางส่วนด้านนี้ครับ เดี๋ยวเห็นส่วนนี้ก็จะเอาไป ถมตรงเอ เอบ่อห้องน้ำอะครับ ตรงนี้ก็จะเท จะเทปูนนะครับหน้าด้านนี้นะ จะเทปูนก็เลยมุง ส่วนมุงข้างบนนี่ครับ จะมุงยื่น ยื่นออกมา น่าจะเมตรกว่าๆถ้า อันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เมตรห้า เมตรห้าสิบได้บ่หรือว่าเมตร ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ครับ ส่วนด้านล่างแนวนี่ก็ จะเทพื้นตรงนี้ จะได้เป็นที่ทำครัวเดิน เก็บของทำกับข้าวก็จะอยู่มุมนี้เลยครับ ส่วนมุมข้างบน เป็นแนวนั้นเดี๋ยวเราจะดูอีกที จะเอาผักมาปลูก พวกข่าตะไคร้จะเป็นแนวผักน่าจะเป็นแนวอยู่ข้างบนครับ นี่ ส่วนประตูทางเข้าครับ นี่ประตูทางเข้าจะ ฝั่งนี้นะครับ อยู่ด้านเดียว นี่ครับ แอมฝาเรียบร้อยนะครับ ส่วนเอ ตรงนี้ก็จะ แดดออกมาจากพุ้นก็จะร่มร่มอยู่ตลอดครับ จะบ่ค่อยแดดปานใดมันมีต้นไม้เป็นร่มครับ ส่วนด้านแนวนี้ก็เดี๋ยวมัน อันนี้เดี๋ยวแมคโครมาก็จะได้ปรับพื้นที่แล้วก็จะเทปูนด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ที่บ้านตากผ้านะครับนี่นะจะเป็นตากผ้าเก็บของ เก็บของกับปูเรียบร้อยเลยนี่ครับ สวยงาม เหลือแต่ไออันนี้กำลัง เตรียมทำโครงจะอันนี้จะเป็นเท เทเสาเทไอเขาเรียกเทหยัง footing บ่หยังว่าเทไว้แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะยกบ้านหลังแดงขึ้นมาวางตรงนี้แหละครับ บ้านที่ผมพักอยู่ทุกวันนี้ นู่นครับ นี่บ้านหลังแดงหลังนี้ เดี๋ยวก็จะยกขึ้นมา ยกขึ้นมาก็จะมา เอ้ยวางไว้ตรงนี้ครับ นี่ จะยกขึ้นมาบ้านวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู แคมป์ของช่าง เวลามาทำงานก็จะได้พักอยู่บ้านหลังนี้ อันนี้ก็มีสองห้องนะครับนะ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเขาอยู่เรียบร้อยเลยตรงนี้ เหลือแต่ห้องน้ำอย่างเดียวครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม ทำกับข้าวนั่งเล่นอย่างก็ได้จะใต้ต้นไม้เนี่ยอันนี้จะเย็นอยู่ตลอดเลยนะ อันนี้บ่ค่อยโดนแดดเลย ตรงนี้ แล้วก็เป็นมุมสูงด้วย เป็นเป็นมุมสูงมองเห็นวิวชัดเจนมาก นี่ครับ เหลือแค่นี้แหละ เหลือห้องน้ำอย่างเดียวเลย ป่ะ เดี๋ยวมาดู ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ นั่งเล่นก็ได้ มุมนี่ หรือว่าเก็บของปลูกผักปลูกหยังก็ได้เลย เกี่ยทำความสะอาด โล่ง มายืนมุมนี้จะเห็น ภูเขาตื่นมาคือเห็นภูเขาแบบ ชัดเจนเลยตรงนี้ อันนี้แต่อยู่ข้างบนครับ มองลงไปนี่จะเห็นวิวแบบ เต็มเลย เดี๋ยวมามาดูด้านหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวหินนะครับ บ่ฮู้ว่าจะเก็บไว้ใส่หินมันเยอะก็เลยเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเป็นแนวไว้ เผื่อจะได้เอาไปทำ ประโยชน์อย่างอื่นได้ เดี๋ยวเลี้ยงไว้นี่ก่อน นี่มุมด้านหลังครับ ตรงนี้ก็ทำบ้านได้เหมือนกันนะนี่นะ อันนี้จะอยู่สูงกว่าเลย ตรงนี้ถ้าทำบ้านเล็กๆนี่ เหมาะมากเลยนี่ สวยมาก นี่ยืนมุมนี่นี่ เห็นไหมครับนี่ จะมองเห็นทุกอย่างเลยเห็น แคม พอเขามายืนมุมนี่นะ อันนี้จะเห็นหลังคาเลย จะได้เห็นหลังคาเลยครับ แล้วก็เห็นภูเขาสวยงามเลย เห็นมุมแบบ ทั้งหมด นี่ครับ เอแถวนี้ก็จะปลูกผักนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ทำบ้านเสร็จก่อน ทำบ้านเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา เอาของเอาอย่างขึ้นมาเรียบร้อย ว่ามุมใดเขาสิ ปลูกผักปลูกไอ้ข่าตะไคร้ไว้กิน นี่จะเป็นด้านไอ้ ด้านประตูทางออกนะครับนะ เดี๋ยวติดไฟติดอะไรมันเรียบร้อย ตรงนี้ก็เย็นดีเหมือนกันครับ นี่จะตรงเป็นข้างบ้าน